พร้อมไหมครับ พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วครับ ทีมงานจับเวลา
ของปิงนะเป็นตัวสีเหลืองนะครับ เป็นตัว Power สิบ Formula วี ซี F Factor นะครับ คือแบบว่ามีใช้หน้ากระจ่างใสอ่ะ จริงๆจริงรถอะไรอ่ะพวกจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยหายเลย
เสียงหวานซะด้วย
แล้วแบบเซรั่มก็แบบเดี๋ยวปิงดมให้ดู
อ่าแล้วมีกลิ่นด้วยมีกลิ่นกลิ่นหอม
แบบกลิ่นแบบหอมมากหอมเหมือน
เฮ้ย
หอมเหมือนหอมเหมือนอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าหอมมากที่ดมแล้วแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบเออบนหน้าอย่างเงี้ยแล้วแบบหมุนหมุนนะโอ้โหสบายมาก
เอ
ทาเสร็จหลับเลยอย่างเงี้ยโอ้โห
อ เป็นการพูดแล้วน่าทานเหลือเกินนะฮะ เหมือนเป็นการ present อาหารนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เออ ยังไงต่อฮะเอามาฮะ
ครับ แล้วก็
สิบห้าวินาทีครับ
แล้วก็คือมันดีจริง ๆ ครับ อยากให้ทุกคนมาช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเหลือง เอ้ยตัวเหลืองทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวตัวนี้ของพี่มีนด้วยนะครับ แล้วก็อีกแปดสูตรด้วยนะครับ
ใช่ครับ เอ้ยเอา
ตัวเหลือง
หมดเวลานะครับผมเนี่ยปรบมือเลยครับผมนะ เป็นยังไง ขายแบบนี้ซื้อไหมครับ เตรียมหมดแผงเลยครับ It's Skin ฮะ เตรียมหมดแผงเลยนะ ผมเพิ่งบอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการโหวตกันวัดจากเสียงกรี๊ดไม่ว่าคุณจะอยู่นอกร้านในร้านนะฮะ ขอเสียงกรี๊ดที่ดังที่สุด คุณกำลังให้กำลังใจใครอยู่นะฮะ เราจะวัดจากเดซิเบล